Shouts to all my lost boys. Shout, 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 shouts to all my lost boys. We rowdy. Shouts to all my lost boys. Shout, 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 shouts to all my lost boys. We rowdy. Shouts to all my lost boys. Shout, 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 shouts to all my lost boys. We rowdy. Shouts to all my lost boys. Shout, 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 shouts to all my lost boys.
สวัสดีครับ เรามาพบกับรายการคุณไทย Channel Locker ที วี ครับเรามาอยู่กันในเซิร์ฟใหม่ครับ ก็เพิ่งเปิดนะครับ
เซฟแลนด์
อียะเราจะมา
ใครอยากเล่นเดี๋ยวให้ไอพี
ครับ เดี๋ยวให้ ไอ พี ไว้ข้างล่างนะ เฮ้ย
แต่ยังอันนี้ยังไม่เปิดสมเปิดยังไม่สมบูรณ์
ใช่ใช่เฮ้ย มีอะไรขายบ้างเนี่ย เออ อันนี้เป็นซื้อก็แล้วกัน
ใครตากล้องใครตากล้อง
กับผมครับ เค เอ หนึ่งหนึ่งห้าเนี่ย
สวัสดีครับ
เอ้ยไอโฟก็เป็นเพื่อนคนรู้จักนะครับ ก็นี่ก็เป็นผู้สร้างเซิร์ฟนะครับเนี่ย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 ที่อยู่หน้ากล้องเราครับ เนี่ย skin ที่อยากได้อะ
ผมเห็นคุณดำดินนะครับ
ว่า
อ้าว
เดี๋ยวเราจะ
ไม่รู้ไม่รู้คุณครับ เฮ้ยใครกับใครวะเนี่ย
คุณแจ็คนะ
เอา
แจ็คนะฮะ
เอาเอาคุณแจ็คเปลี่ยน
อย่าละในกะอย่าละในอะไรมึง
แจ็ค
อ่ะ
อะไรมึง
อันนั้นมันที่วาร์ปโฮโซนไม่ใช่เหรอครับ
ใช่ฮะเปลี่ยนเป็นอันนี้ฮะ
อ๋อโอเค
เดี๋ยวจะสั่ง
โอ้โห
ไอวอนคิวแทน
ก็ เอ
เนี่ยจะฆ่ามีคนจะฆ่าคุณแทนเฮ้ยเฮ้ยลากเพื่อนเดี๋ยวเราลาก
อ ฟักคุณลองอ่านดู
เนี่ยโทรเพื่อนเราด้วยดิคนนั้นอะอาร์มครับพอมันพรอะแหละไอคนนั้นด้วยโทรคนนั้นมาเลยโทรเข้ามา
โอเคเราเราก็จะมาดูเซิร์ฟเวอร์นี้ครับว่าเป็นยังไงบ้าง
เดี๋ยว เฮ้ยไอ้นั่นก่อน
เซิร์ฟเวอร์นี้
ใครเป็นหัวคอหัวคอนี้เนี่ย
อะไรเนี่ย อ๋อ ตรงตรง
ใครเป็นหัวคอ
หัวข้อคือ
หัวคอสกายเนี่ย
อ๋อ ไม่ไม่รู้ครับ
พ่อ
พ่อ
<laughs> เดี๋ยวทำที่ว่าไปอันนั้นก่อน ไปหาอาหาร ไปหาอาหารแดก
โอ้ยแดกพ่อ
<laughs>
เออลืมทำที่แจกอาหาร
คุณไม่มาทำคุณไม่ใช่ของมาทำถนนกันนะครับคุณแทนครับ
ฮะ
เขากำลังทำถนนกันอยู่นะครับ
หลบก่อนนะผมจะเวยดิดแม่งเลยนะขี้เกียจ
เออเออ ก็ช่างสิครับผม ผมทำสิ่งอื่นครับ
เวยดิดแม่งแล้วขี้เกียจ
ปิดไว้ก่อน เฮ้ย ใครมาทุบอันนี้ทิ้งวะ ปิดไว้ก่อน ปิดไว้ก่อน
เฮ้ยแล้วตกลงกูจะได้
ปิดไว้
โอนเนอร์
สวัสดีฮะ
เธอคุณคุณคุณรีบหน่อยครับคุณรีบจบคลิปเลยนะครับเดี๋ยวไปชมไปชมไปชม
เออ
โอเค
สิ่งนี้คืออะไรครับเนี่ย ผมยังงงเลย
มาชม พี วี พี แล้วก็ไอ้นั่น แล้วก็จบคลิปได้แล้ว เพราะว่าเดี๋ยวค่อยต่อ part สองพรุ่งนี้ เพราะว่าเราต้องไปแล้ว
อันนี้ โอเค อ่ะ อันนี้คือพี
ได้ปะ
วี พี นะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้เราก็จะจบเพียงเท่านี้ มา มาต่อกัน part สองพรุ่งนี้
They say before you start a war, you better know what you're fighting for. Well, baby, you are all that I adore. If love is what you need, a soldier I will be. I'm an angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I'll throw away my faith, babe, just to keep you safe. Don't you know you're everything I have? And I wanna live, not just survive. Tonight.